อันนี้อันนี้ของศึกษาพี่น้อง
อ่ะไปขยับไปคุยทางนู้นเลยทางนี้ผ่านแล้ว
บอกแล้วก็ไม่ต้องหันมาทางนี้เลย
ไปไปหาตังค์ทางนู้นเลย
เราไปสามเราไป สามวันนะคะ แต่ต้องมีวันหนึ่งท่านนายกต้องไปให้กำลังใจเด็กๆด้วย
ครับ วันสิงหาใช่ไหม ได้ได้
ก็คือท่านประหลัดท่านเลขาด้วยนะคะ
ไม่ต้อง อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนอกเหนือเข้ามา
ทำเอาโทรศัพท์ผมไหม้ไปด้วยเลย
แล้วรวม ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่แค่ใน
ตั้งแต่พี่แจ๊ดเลย วันแรกพี่แจ๊ดก็ไอ้ตั้มอะไรวะเกิดอะไรขึ้น
เทศบาลในสังกัดเราอะ ไปนอกนอกสังกัดอะ
เออมันยังไม่ได้ทำเรื่อง
ได้
และเรื่องไอ้เจดจะไปไง
เขาทำก่อนได้แต่ว่าปีนี้น่าจะไม่ทัน งบหน้า
ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเออแต่ว่าก็ ดีขึ้นเยอะมากฮะ ก็ปกติดีครับแต่ว่าก็มีเป็นห่วงกันเยอะนะครับเออก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะแต่ว่านี่เจ้าหน้าที่บรรยากาศก็ไม่มีอะไรฮะเหมือนเดิม อาการที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งเลยแหละที่สำคัญก็คือการที่เราร่างกายอ่อนเพลียพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าผมก็ทำงานมาเราตั้งแต่มารับตำแหน่งเราก็ทำงานมาตลอดนะครับไม่ได้ไม่ได้หยุดกัน นะฮะในทีมงานของเราด้วยนะครับแล้วก็สิ่งตรงนี้มันน่าจะเป็นผลกระทบอย่างมากนะฮะในกับร่างกายของเรา ฮะไอ้ส่วนอื่นๆมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งก็ยังไม่ทราบรอผลการ เอ่อออกมาของโรงพยาบาลอยู่นะฮะว่า จะออกมาอย่างไรในตัวการตรวจเชิงลึกนะฮะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ คือผมตั้งใจอยู่แล้วว่ายังไงผมก็ต้องทำงานอยู่แล้วเพราะเราก็ จิตอาสาที่เรามาตรงนี้อยู่แล้วนะครับว่าเราทำเพื่อประชาชน แต่สิ่งสิ่งหนึ่งก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพให้มากขึ้นนะฮะระมัดระวังต่างๆอะไรให้มากขึ้นจะได้มีแรงทำต่อให้ได้มากขึ้นนะฮะแต่ว่ายังไงยืนยันครับว่าเราก็ยังทำงานเหมือนเดิมแน่นอนนะฮะ ฮะแล้วก็ถ้าสภาพร่างกายเราดีขึ้นเราก็จะต้องทำให้มันดีขึ้นด้วยครับ
ให้ฝากให้ฝาก ถึงประชาชนแล้วก็พี่น้องต่างๆที่เป็นห่วงครับ
โอ้โหต้องขอขอบคุณมากจริงๆว่าผมเองก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นข่าวอะไรขนาดนี้นะฮะแต่ว่า พอนั่นก็ต้องขอขอบคุณจริงๆว่ามีการประสานงานติดต่อมาทุกช่องทาง นะฮะด้วยความเป็นห่วง นะฮะต้องขอขอบคุณจริงๆผมก็ตื้นตันใจที่มีคนรักและเป็นห่วงนะฮะเยอะขนาดนี้นะก็พยายามที่จะดูแลตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็ ต้องเรียนว่าตอนนี้ร่างกายดีขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องรอผลของการตรวจสอบที่เชิงลึกจริงๆว่ามันยังไงนะฮะ ในเรื่องของทางโรงพยาบาลนะตัวส่วนตัวเองเนี่ยก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอให้เยอะขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นนะซึ่งตรงเนี้ยมันจะ ช่วยให้ผมทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้มากขึ้น นะฮะต้องขอขอบคุณในความห่วงใยจริงๆและซาบซึ้งจริงๆครับจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ